ครับ หอมแฮง เพิ่มความหอมจักหน่อยครับผม ปลาร้ากระปุกแดงพี่นาครับ พอเครื่องพอแตกๆ เนาะ หอมแฮงครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มื้อนี้พี่นาสิมาเฮ็ดกับข้าวพาสู่กินอีกเนาะ กะเป็นปลาที่หามาได้นี่แหละครับเนาะ ที่ไปปักเบ็ดมาเนาะ จากทุ่งนครหลวงเหมือนกันแหละครับ เพิ่งกลับมามื้อเช้าเนาะ กะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผมว่าพี่นาสิมีเป็นเมนูอิหยังเนาะมื้อนี้เนาะ มาติดตามกันครับผม ครับพี่น้อง กะมื้อนี้สิมีเมนูเนาะ นี่แหละ ปลากด แล้วก็ปลาเสี้ยมเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นปลาหยังบ่ฮู้ บ่แน่ใจนะ นี่ครับ นี่ อันเนี้ยเขาฮ้องปลาหยังบ่ ภาษาลาวน่าจะปลาเสี้ยมเนาะ ปลาเนื้ออ่อนครับผม อย่างแซ่บครับ ปลานี่ สองอย่างเนาะ ทั้งปลากดทั้งปลาเสี้ยม เดี๋ยวพี่นาสิมีเมนูพิเศษมื้อนี้เนาะ นี่ครับ นี่เห็นหน่อไม้ส้มต้องเข้ากันแน่นอนครับผม เนาะ พริกแห้งครับผม พริกแดงหน่อยหนึ่ง พริกแห้งหน่อยหนึ่ง ตะไคร้หน่อยหนึ่งครับ หอม กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูดครับผม มา เดี๋ยวพี่นาสิตำเครื่องกันเด้อ ถ่ายผู้เดียวครับผม
มีเหรียญเปล่า เออ มาแลกหน่อย แลกหน่อย เดี๋ยวพี่
อ่ะ จะตำเครื่องกันเนาะครับเนาะ ใส่เข้าไปครับผม จะใบมะกรูดจักหน่อยหนึ่งครับผม อันนั้นเดี๋ยวใบ อันนี้เอาเหลือไว้ใส่กับหน่อไม้ทีหลังครับผม มันจะได้หอมๆ ครับ พอเครื่องพอแตกๆ เนาะ หอมแฮงครับพี่น้อง ปลากดกับปลาเสี้ยมครับผม แซ่บๆ นำกันเด้อมื้อนี้ ครับ มา จะใส่น้ำมันกันครับผม พี่นาจะใส่เป็นน้ำมันหมูคือเก่าครับผม คั่วเครื่องพอหอมๆ ครับ มา เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องกันเลยครับผม เครื่องพี่นาใส่หลายแซ่บหลายครับผม แกงปลากดนา ปลากดนาก็ต้องสูตรนี้เด้อพี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้มนี่ เบิดแต่เมืองแซ่บครับผม คั่วเครื่องพอหอมๆ ครับผม ใส่ผู้เดียวเด้อ นี่พริกแห้งนี่มันสิหอม เป็นเอกลักษณ์ของมันครับผม ใส่หน่อไม้เปรี้ยวนี่เข้ากันดีจัง พริกแห้ง หอม กระเทียม ตะไคร้ เอ้ย ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะพี่น้อง สุดยอดความหอม อ่ะ <coughs> พี่นาจะปรุงเครื่องไปเลยเด้อ น้ำปลาหน่อยนึงครับผม หอมครับผม ซอสหน่อยหนึ่ง พอได้เป็นความหอมครับผม น้ำมันหอยหน่อยนึงครับผม ปรุงเครื่องไปเลย หอมแฮงพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเด้อ บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นสูตรของพี่นาเนาะ ผงนัวหน่อยครับผม ใส่แต่ประมาณนี้ พี่นาบ่ชอบ ไม่ชอบปานใด ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ มันสุภาษิต แต่ว่า แต่พี่นาบ่ค่อยมัก เพราะว่าผงนัว ผงชูรส ใส่หลายมันจะเลี่ยนครับผม นี่คั่วเครื่องให้หอมนะครับ หอมทั้งใบมะกรูด หอมทั้งหลายๆ อย่าง เฮาปรุงเครื่องแล้ว เฮาก็เอาปลาลงไปเลยครับพี่น้อง สูตรนี้ลองเบิ่งเด้อ นะ ทีนี้เฮาก็ใส่หน่อไม้กับใบมะกรูดนี่ลงไปเลยครับผม มันจะได้เข้าเครื่องเนาะ เดี๋ยวกะเพราใส่ทีหลังครับผม คั่วใส่นำกันนี่หอมแฮง นี่ น้ำล้างครกครับ หอมเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันมื้อนี้ ครับ หอมแฮง เพิ่มความหอมจักหน่อยครับผม ปลาร้ากระปุกแดงพี่นาเนาะ หอมหอม ใส่อีกหน่อยครับผม ใบกะเพราครับผม ใส่เข้าไป แซ่บแล้วพี่น้องบัดนี้ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน อ่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยครับผม เพราะว่าปลากดมันสุกยากเนาะ ครับ พี่น้อง มา มา มากินข้าวนำกัน แซ่บๆ เลยครับผมเนาะ หอมแฮงครับผม ปลากด ปลาเสี้ยมเนาะ แซ่บๆ มื้อนี้ น้ำมันแห้งไปนิดนึงครับ เพราะว่าพี่นาเคี่ยวปลากดมันสุกยาก โอเค แต่ก็แซ่บ อยู่บ้านก็ขออนุญาตกินน้ำมีฟองจักหน่อยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันนะครับเนาะ ผู้ใดชอบก็กิน ผู้ใดบ่ชอบก็บ่เป็นหยังครับผม โอเคครับผม พี่นาก็มาขอเจริญอาหารจักหน่อย เนี่ย แจ่วพี่นาใส่แล้วก็โอเค จากบืดใหญ่ๆ ครับผม ข้าวเหนียวก็มี แต่มื้อนี้เดี๋ยวพี่นาสิกินกับข้าวสวยข้าวเจ้าก่อน มื้อนี้ขอใส่ช้อนส้อมแบบเป็นทางการจักหน่อยเนาะ เพราะว่ากินปลาแบบนี้บ่แม่นต้มยำ ถ้าต้มยำนี่มันต้องช้อนสั้นเนาะ นี่ครับ อู้ ไข่ปลากดครับผม อันนี้ไข่ปลา ไข่ปลาเสี้ยมพี่น้อง หน่อไม้จักหน่อย ครับ สุดยอดแฮงครับผม เนื้อปลาเซียมครับผม มาแซ่บๆนำกัน หอมแฮงพี่น้อง แซ่บ หน่อไม้จักหน่อย ใส่ สูตรนี้ พอดีพริกแห้งพี่นามันเบิดเนาะก็เลยต้องเอาพริกแดงใส่เข้าไปเพิ่มปกตินี่ถ้าเฮ็ด แกงปลากด ปลาเซียมใส่หน่อไม้หรือปลาขะแยงนี่ ใส่พริกแห้งเด้อมันสุดยอดมันเข้ากันดี นะแซ่บๆนำกัน หากินยากครับปลาเซียมเนาะ บ่ได้ได้ง่ายๆครับผม เพราะว่าเนื้อจะหอม นุ่ม สุดยอด แซ่บอีหลี บ่ได้ย่องฝีมือเจ้าของดอกเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บนำนั้นเนาะ พริกแห้งนี่มันเข้ากันอีหลีครับพี่น้อง กับหน่อไม้เปรี้ยวเนาะ มากินนำกันครับผม ข้าวเหนียวจะค่ำ กับไข่ปลาเซียม ใส่ใบกะเพราเข้าไปนำโอ้มันสุดยอดอีหลีครับพี่น้อง ไข่ปลาเซียม เหนียวจิ้มจักบาท ครับ <coughs> มื้อนี้น้องๆหายไปเบิดเลย วันหยุดเนาะ พาครอบครัวไปเที่ยวกันเนาะ พี่นายก็เลย ได้เฮ็ดกินอยู่ผู้เดียว ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมและก็ FC ทุกท่านเด้อที่ติดตามเนาะเป็นกำลังใจหน้าเนาะ หามาได้ก็ไม่ให้กินจังซี่แหละครับผม มื้อนี้กินคนเดียวก็แซ่บอีหลี แซ่บ เพราะว่ามันหากินยากปลาแบบปลาชนิดนี้เนาะ ปลาเซียมกับปลากดบะปลากดนานี่ครับผม มันสุดยอดอีหลี บ่ได้กิน มันบ่ค่อยได้พ้อครับผม ปลากดยังได้บ่อยครับผม แต่ว่าปลาเซียมนี่มันแทบบ่ค่อยได้เลย โดนๆได้ทีหนึ่งครับผม ถือว่าเป็นเมนูที่พิเศษมาก คันได้มาก็ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งเด้อครับเด้อ สูตรไผสูตรมันบ่ว่ากันเนาะ นี่แหละ พี่นาก็ว่าแซ่บแฮงครับผม ใส่หน่อไม้ส้มพริกแห้ง หอมกระเทียมหลายๆ ตะไคร้จักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ใบมะกรูด ก็เดี๋ยวพี่นาสิขออนุญาตกินข้าวต่อนะครับเด้อ เนาะ ลองไปกินกันเบิ่งครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่นานำด้วยครับเด้อ เนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับผม ติดตามคลิปหน้าว่าพี่นาไปปักเบ็ดมาได้แล้วก็สิมีเมนูหยังอีกให้เบิ่งเนาะ ก็สิพามาชวนกินข้าวกัน เฮ็ดแบบนี้มันกินข้าวแซ่บเนาะ เฮาเฮ็ดเอง ใส่เครื่องหลายก็แซ่บหลาย มันบ่คือเฮาไปซื้อเขาครับผม ลองเฮ็ดเบิ่ง แซ่บอีหลีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม โชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มาเดี๋ยวพี่นากินข้าวต่อครับผม มา มา มาแซ่บนำกันครับ โอ้ เจอไข่ปลาอีกแล้วครับผม มา แซ่บๆนำกันครับ โอเคครับผม บ๊ายบาย